รถเยอะมาก
คนเยอะแล้ววันนี้นะ วันเสาร์
วันเสาร์คนเยอะ แม่คะถนนคนเดินมีทุกวันเลย
ไม่ค่ะ มีศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ สี่แยกระวังรถ
รถมาตลอดเวลา
อย่าลูบ
แม่ทีวียักษ์
เออ
นั่นแหละ
เรือเหรอ เอาไปไปไป
เราเลยสงกรานต์มาแล้ว
หอมหันมา
หอมหันมาสิคะ โบกมือ
มาถึงก็มาทำเล็บเลยจ้า นี่ อันนี้สองข้าง 100 บาทนะคะ ก็เริ่มแรกเขาก็จะเริ่มขัดเล็บเราก่อน ตกแต่งก่อนนะคะ อันนี้ขัดเพื่อว่าเวลาเขาติดกาวแล้วเนี่ย มันจะติดนะคะ มันจะไม่ลื่น ขัดไว้ให้เล็บมันแบบสากๆ พอที่จะยึดกาวได้ แล้วก็เก็บขอบเล็บ มีหลายลายให้เลือกนะ แล้วก็มีเด็กมานั่งรอแม่อยู่ด้วย เด็กอีกคนก็เดินไปเดินมา ข้างๆค่อนข้างเสียงดังนะคะ เนื่องจากว่าข้างหน้าร้านเนี่ยมีนักเรียนมาร้องเพลงเปิดหมวกอยู่ นี่ก็ค่อยๆติดไป ก็รวดเร็วนะคะ ไม่นานแป๊บๆ เพราะว่ามันเป็นเล็บที่เอามาติดเลยเนาะ ไม่ได้แบบว่าเพ้นท์ ไม่ได้แบบทาเล็บใหม่อะไรเงี้ย ก็ง่าย ถ้าเกิดมันอยู่ได้เดือนหนึ่งนะเขาบอก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเบื่อก่อนนะคะ เราก็สามารถแช่น้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงออกได้ เขาว่าอย่างนั้น แต่ถ้าเอาไว้จนครบกำหนดก็ 1 เดือนนะคะ เนี่ยแป๊บเดียวได้5นิ้วแล้ว ก็สวย อันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะที่ทำ ปกติเนี่ยจะไม่ไว้เล็บยาว จะไม่ชอบเล็บยาว เพราะดูทำอะไรลำบาก แต่ว่าวันนี้ไม่รู้นึกยังไงลายมันสวยดีค่ะ แล้วก็อาทิตย์หน้าจะมีงานเกษียณอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า เออเอาสักหน่อยอะไรเงี้ย สวย เสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะครบ10นิ้วแล้ว นี่เห็นไหมคะ เหมือนเล็บจริงเลยนะ สีเนี่ยดีมาก อุ๊ย มีเด็กมานั่ง กินข้าวจี่รอ
มันไม่ชอบ
มันเส้นละกี่บาทล่ะ
มีแหวน กำไรข้อมือ แหวนน้อยๆ
บาร์บีคิวไหม ได้อะไรกิน ไปนั่งตรงนั้นก่อน เด็กก็ไม่หยุดเลย
อ๋อ น้องไปนู่นแล้ว
เออ
อ๋อไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวประกาศตามหาเด็กหาย กินไหมลูก
อย่าไป
ปล่อยเลย ปล่อยเลย แล้วก็มองไว้อย่าให้คลาดสายตา
ก็ระบายสี
งดไง อยากได้บิ๊กไม่ใช่หรอ บิ๊กบิ๊กไม่ใช่หรอ
เข้ามา
แน่
ไป
<laughs> เอามานี่
น้องรอก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ เด็ก
มาดูกันได้นะจ๊ะหอยโข่งนาลูกชิ้นหมึกไข่จ้ะหอยนางรมจ้า
อะไร
ข้าวใหม่วิ่งไปมั่วตัวเลย
กลัวน้องหายเหรอ ล้มล้ม
วิ่งไปมั่วตัว อยู่ DIY แล้วก็วิ่งไปมั่ว
หรอ ไปหาที่นั่งก่อนค่ะ
หาที่นั่งก่อนค่ะเดี๋ยวหาที่นั่งสำหรับกินข้าวนะคะ นี่ตรงนี้เขาจัดเป็นที่นั่งให้ฟรีนะคะ จริงๆก็จะมีซุ้มขายของเต็มไปหมด แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ช่วงเทศกาลเนาะ ก็จะมีบางร้านนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังเปิดเพลงให้นะคะ นั่งกินไปด้วย ฟังเพลงเพราะๆไปด้วย ตรงนี้นี่ได้ที่นั่งตรงนี้นะคะ เด็กบางคนก็ลูกเก็บอะไรมา นี่กินข้าวจี่
เนี่ยอันนึงก็จะไม่ต้องซื้อน้ำพริกเพิ่ม
สุกหรือยังคะ
เดี๋ยวรอนิดนึงค่ะ หมูหรือไก่ดีคะ ที่สุกแล้วมีไก่ค่ะ หมูรอนิดนึงค่ะ
โอเค เอาไก่ด้วย หมูด้วย ไม้ละ
ไม้ละ 12 ค่ะ
ไม้ละ 12 อันนี้ไก่ทั้งหมด
ใช่ค่ะ อันนี้ไก่ค่ะ
อ๋อ เอา เป็นเท่าไหร่คะ
เอาหมูห้าไก่ห้า หรือว่า
เยอะไป เอาอย่างละสามค่ะ
อย่างละสามนะคะ ใช่ มีไก่สามไม้ รอหมูนิดนึงค่ะ
นี่จ้า ได้มาแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารของแม่นะคะ แม่กินหกไม้ แม่ก็อิ่มแล้วนะคะ นี่ส่วนเด็กนะคะ เด็กเขาก็กินหมูปิ้ง แล้วก็กินดักแด้ทอดอีกรอบนึง หลังจากที่กินข้าวจี่ไปแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้เสียงเพลงดังนะ นี่พ่อเขาเปลี่ยนกันไปนะคะ เปลี่ยนกันไปหาอาหาร หลังจากที่เอาเด็กมาไว้ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้แม่ไปหาบาร์บีคิวก็ได้มากินแล้ว ทีนี้พ่อเขาก็ไปหาอาหารของพ่อเขา อยากกินอะไรก็ไปเดินนะคะ ไปเดินเลาะหาซื้อกินเองตามอัธยาศัยเลยจ้ะ แม่ก็กินไปด้วย ดูเด็กไปด้วย อร่อยดีนะคะ นี่นะ มีเด็กอยากขอกินชิมด้วยนะ ดู ดู ดูเป็นไง นี่ <laughs> เผ็ด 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 แม่ก็หัวเราะ <laughs> นี่ค่ะ ก็ดำน้ำลงไปอย่างด่วนเลยนะคะ นี่อยากขอชิมดีนักนะคะ ก็ลองปล่อยให้ชิมดู จะได้รู้นะคะ จะได้รู้รสชาติ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เผ็ดเท่าไหร่นะ นี่กินเสร็จแล้วก็มาเล่นรอนะคะ เล่นรอพ่อกับแม่ พ่อกับแม่กำลังกินข้าวอยู่ตอนเนี้ย มานั่งกินไปด้วยดูลูกไปด้วย เล่นตามอัธยาศัยเลยจ้า นั่งพื้นลงไปเลยสองพี่น้อง นี่ สายลุยนะคะไหนก็ปล่อยให้ลูกได้เล่นไปเลย